โอ้ยบุหรี่อยู่ไหนวะ โอ้บุหรี่เจอเพื่อนแล้ว ไหนคนไหนนะว่าอยากให้กูทุบหัวเมียกูอีก เอาขึ้นมาเลยเพื่อน กรอกเข้าไปเลยกรอกรหัสกูเลย มึงอย่าไปใส่โค้ด1408เด้อNSR 560นะ รูปกูนะ มันยากเดียวแล้ว ตัดออกไว้ก่อน เห็นหน้าหรือยัง เห็นว่าอะไรนะ เรียนกอกสำหงไง อะไรนะหนู เดี๋ยวขอเคลียร์น้อยหนานะ อย่าให้คนอื่นพูดแทนเด้อ มันมีกี่คนตอนนั้นเยอะเยอะนะมึงกูบอก เห็นหน้ายัง ที่เชลซีนะ ขึ้นมาเลยเพื่อนกูบอกไอ้นี่ ส่งมาแล้วส่งมาแล้ว แต่ทีนี้มันอ่านรู้เรื่องไหม กูไม่รู้ลูกพี่นะลูกพี่แต่ละคน ถ้ามันอ่านรู้เรื่องก็เปิดอ่านด้วย ถ้ามึงลงสมัครเรียนตัวนี้นะ เปิดอ่านเลยเปิดทีละแผ่นทีละแผ่นนะ มึงอย่ามาถามกู กูขี้เกียจอ่าน เห็นหน้าไหมยัง นะ เราพาไปคุยสาวเลสาวเว้ย เลสาวเว้ย สวยไหม ว่าไอ้เหี้ยไอ้แม่งอีกแล้วคุยเนี่ย ก็เพื่อนมึงอนุญาตให้กูเข้าไปไงประเภทพูดไทยแม่งชัดใช่ไหมไอ้สัตว์ไอ้ยัดแม่งกูเอาแต่กูไปล้อเลียน บ้านี่มันบ้าเปล่า ไม่ได้บ้าไม่ได้ออกมา มีบัก ไหนปะ บักไหนบ้าที่สุดว่าคนอุดรธานีบักโอปอยใช่มันต่อย มึงไปต่อยใครโอปอย ใช่แล้ว ไหนนะใครจะกวนตีนกูนี่ สกลนคร โอ้เยอะเลยว่ะอ๋อดีดีดีแล้ว เพื่อนเพื่อนพวกกูทำให้แล้วแต่ละคนแต่ละคน มีอะไร มีอะไร ไอ้สองตัวนี่มันทำหน้าที่อะไรนะแต่ก่อน บริษัททูมุฟไงแล้วทีนี้กูยกเลิกไปแล้วของเขา ดูหีเนี่ย เอาแพทยสภาดูแล้วหี ดูหีอร่อยเลย เห็นยังหีเออนะไม่ให้กูยัด เออ ทีนี้กูสงสัยไงแต่ก่อน บ้านอยู่มุกดาหารหรือนครพนมไม่เหรอ วันนี้กูไปคุยกับใคร ไม่รู้คุยกับใครคุยกับไอ้แหม่มไอ้แหม่มไหน มีหลายแหม่มนะเว้ยโอ้พี่แหม่มคนนี้เหรอ ที่ว่าแก ที่ว่าเป็นงูสวัสด์ใช่ไหม อ๋อหลังนี้หลังนี้ เอากูดีดให้แล้วเอาหน้าจอขึ้นก็ได้เออ หลังนี้แหละ ส่วนเป็นล้อเลียนไอ้ศักดิ์นั่น ตอนที่ไปคัดเลือกทหาร คัดเลือกทหารกับโรงเรียนนายจ่าใช่ไหมตอนที่กูส่งไป <laughs> เดี๋ยวกูส่งไปอย่างนี้ เยอะอยู่นะเว้ย กับพี่กล้วยก็มีพี่กล้วยบ้านหลังนี้นะ285ละอาชาลิโอมึงนั่งดูกูแดกข้าวก่อนนะ พี่กล้วยพี่กล้วยเออนั่งดูกูแดกข้าวก่อน กูไม่ค่อยกินข้าว เลิกแล้วเลิกสนิทสิทธิ์หามลงแล้ว แค่นี้นะเพื่อน โอเคมึงไล่ดูทีละ23เล่มที่กูไล่มานั่น เราไปไล่ดูใครของกูมีตำหนิอยู่ตรงนี้นี่ เออมึงดูว่ายังตอนที่กูตัดคอ ยังไม่มึงดูสิ คุยเกือบหายใจไม่ทันนั่นน่ะ กูนั่งเป็นตัวหนังสือแล้วนั่นน่ะ การ